เอาล่ะทุกคนนะครับที่บอกกันนะว่าจะมาเปิดบ้านพ่อบ้านเกมมิ่งวันนี้ และนี่คือบ้านนะครับผมที่เราตกแต่งกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มันเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่เราบอกว่าเฮ้ยอยากดูพ่อบ้านจังเลยวันนี้เรามาเปิดบ้านให้ดูนะอันนี้เราตกแต่งเป็นโซนแบบห้องรับแขกนะครับ แล้วก็เป็นแบบโซฟาตัว L เลยนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับทีวีอยู่ด้านนี้เนี่ยก็จะตกแต่งเป็นแบบผนังเนี่ยเป็น built-in หมดเลยเอาละจุดต่อไปนะจะเป็นจุดในส่วนของครัวของผมก็จะเป็นโต๊ะอาหารแล้วก็มีโคมไฟนะครับโคมไฟนี้ก็ซื้อมาหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูครัวกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครัวเนี่ยเราสามารถทำด้านนอกได้นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับตรงนี้เลยมันจะมีพื้นที่นะเดี๋ยวให้ดู นะครับผมจริงๆมันก็มีพื้นที่ให้ทำอยู่แหละนะเป็นพื้นที่ให้ทำอยู่นะฮะ แต่ว่าเราทำครัวด้านในก่อนนะครับ ก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ว่างไว้นะครับผมโต๊ะกินอาหารแล้วก็ห้องครัวนี่ครับห้องครัวจัดเป็นแบบ เคาน์เตอร์ขึ้นมานะครับมีตู้มีอะไรเก็บไว้เล็กน้อย ห้องน้ำก็ไม่ได้แต่งอะไรแต่ว่าห้องน้ำเป็นเล็กๆนะครับชั้นหนึ่งคือห้องน้ำของเรานะครับต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูชั้น 2 และก็ชั้น 3 ที่ผมจะแต่งนะครับผม มาตามมาเลย และเราก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วนะครับชั้น 2 ตรงนี้จะเป็นชั้นลอยนะที่ผมตกแต่งเป็นแบบห้องชิลๆนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือชั้นลอยแบบนี้นะครับมีโต๊ะมีอะไรเล็กน้อยเนี่ยไปนั่งชิลๆไปดูห้องนอนกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ยังไม่ใช่ห้องของผมนะอันนี้จะเป็นห้องนอนที่ผมแต่งแบบสไตล์แบบผู้หญิงหน่อย นะก็จะมีเตียงแบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยซึ่งเจ้าตัวเตียงแบบนี้เราจะแต่งเป็นแบบสาวๆหน่อยผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะฮะก็จะเป็นมีโต๊ะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นปะตื่นมาอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับมีชากาแฟกินนะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้จัดเป็นห้องแต่งตัวเพราะว่าผมเนี่ยแบ่งโซนไปแล้วอันนี้คือเราทำขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าแบ่งโซนขึ้นมาเป็นโซนตู้เสื้อผ้าเขาจะมีเสื้อผ้าต่างๆนะครับก็เป็นเสื้อผ้าของผมเห็นข้างในไหมมีเสื้อผ้าผู้หญิงด้วยนะครับผมบอกแล้วว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงอยู่แต่ห้องนี้ยังไม่มีเจ้าของนะเพราะว่าผมยังโสดอยู่ใครอยากมาเป็นเจ้าของก็มาเป็นเจ้าของได้นะครับจะได้เข้ามาอยู่ ห้องน้ำจะไม่มีอะไรนะครับจะแบ่งเป็นโซนเปียกนะครับแล้วก็เป็นโซนแบบโซนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชั้น 3 กันเลย นะครับตรงนี้จะเป็นตกแต่งด้วยนะผนังนะฮะที่ built-in ไปเลยนะครับก็มูลค่าเยอะเหมือนกันนะโคมไฟชั้น2เนี่ยก็มี 1 ห้องกับชั้นลอยถูกไหมส่วนชั้น 3 จะมี 2 ห้องนอนเลยแต่ 1 ห้องน้ำเข้ามาดูเลยนะก็จะตกแต่งเป็นแบบนี่เลยนะห้องแบบเด็กๆหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมอยู่คนเดียวนะอันนี้คือเราตกแต่งไว้เฉยๆนะครับแต่ผมอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็ห้องน้ำนะครับไม่มีอะไรเนาะแบ่งโซนเข้าออกได้ 2 ทางนะครับผมก็คือเข้าออกได้ทั้ง2ห้องเป็นแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งตรงนี้นะฮะมาตามเข้ามาเลยนะครับ จึ๊บ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งห้องของผมเองนะครับมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะตรงนี้นะครับผมนี่เลยโต๊ะทำงานตรงนี้ นะครับผมแต่ว่าอยากให้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับจะมีส่วนกลางนะครับผมจะเป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ก็สามารถเข้ามาได้มีสวนสาธารณะด้วยนะครับมาฮะก็นะทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นบ้านนะครับผมที่อยู่พฤกษาวิว76นะครับผมตรงนี้ไม่ได้ตังค์นะฮะในการโฆษณาให้เขานะบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นบ้าน ตัวอย่าง เป็นบ้านตัวอย่างนะครับผมซึ่งเราเอาไว้ดูกันนะไม่ใช่บ้านผมหรอกโอ้โหบ้านเอ้ยบ้านผมอะไรจะสวยขนาดนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับว่าถ่ายงานลูกค้าถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้บ้านหลังนี้แหละมาแบบขออนุญาตแบบที่ส่วนกลางไว้ขอใช้บ้านหน่อยนะครับอะไรเงี้ยนะมาขอถ่ายครับเพราะว่ามันสวยดีนะฮะแต่วันนี้เราจะพาไปดูบ้านผมจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย และนี่คือบ้านของผมนั่นเองนะครับผมซื้อ2งานติดกันเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูมานะซึ่งเมนหลักสำคัญของคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านของผมเองที่ไม่ได้อยู่นะครับผมแล้วก็จะขายนั่นเองครับซึ่งบ้านหลังเนี้ยทำครัวแล้วแล้วก็มีหลังคาลานจอดรถแล้วเห็นไหม นะครับแล้วก็นะเป็น3ชั้นเหมือนกันกับบ้านตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับทุกอย่างโล่งหมดเลยแต่ว่าทำครัวกับทางหลังคาแล้วก็มีประตูปิดแยกชั้น2กับชั้น3ไว้เรียบร้อยแล้วสไตล์บ้านเป็นแบบโฮมออฟฟิศนะครับเป็นโฮมออฟฟิศเลยนะฮะอยู่ติดกับเมกะบางนานะครับแล้วก็มีทางด่วน2ทางด่วนด้วยกันนะครับทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับออกนอกเมืองนอกไปพัทยาแล้วก็จะมีทางด่วนเข้าเมืองนะครับเข้าเมืองสบายๆจะไปรัชดาเข้าเมืองทองไปแบบกรุงเทพไปสุขุมวิทเนี่ยก็เพียงแค่แบบ20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วฮะออกไปปุ๊บเนี่ยถึงทางด่วนเลยทันทีค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะฮะดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือ อยากอยู่ใกล้ผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้ก็ขายของเกินนะฮะก็ใครแบบอยากจะมาซื้อบ้านแถวนี้พอดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับผมอะไรเงี้ยก็มาอยู่ด้วยกันได้นะจ้าทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเจอพี่มอนด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้เจอพี่มอนนะทุกๆวันจะเห็นผมใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวเดินลงมาเอาอึแมวมาทิ้งถังขยะนะตอนเช้า <laughs> แล้วก็ตอนเช้าๆจะได้ยินผมเสียงคราง ในการวิ่งออกกำลังกายนะตอนเช้าๆนะครับก็จะมีเสียงดังเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังไงแล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะครับทุกคนอันนี้จริงจังนะขายจริงจังใครอยู่แถวนี้หรืออยากอยู่ใกล้ๆห้างสรรพสินค้าสะดวกสบายเดินทางเร็วอยู่นอกตัวเมืองนิดเดียวนะครับก็ติดต่อเข้ามาเลยใน inbox page นะครับพ่อบ้านเกมมิ่งไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย